กำลังของเจ้าอยู่ในความสงบและความไว้วางใจในพระเจ้า พี่น้องเราต้องยอมรับนะคะว่าเวลาที่เราเจอปัญหาหรืออะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งแรกก็คือเราจะสติแตกนะคะแต่การที่เราสติแตกหรือวุ่นวายใจเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้เรามีสติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ แต่สิ่งที่พระเจ้าบอกนะคะว่าเราจะรับกำลังมาได้ยังไง ก็คือการที่เรานิ่งสงบนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้าพเจ้าทำเมื่อเจอสิ่งที่ทำให้สติแตกก็คือข้าพเจ้านั่งลงแล้วสงบใจต่อพระเจ้านะคะเมื่อใจของเราสงบเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเจ้าจะนำทางเรานะคะว่าเราควรจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะคะและเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเจ้าทรงนำทางเรานะคะพระเจ้าอาจจะคุยกับเราในเวลานั้นหรือถ้อยคำบางอย่างนะจากพระวจนะของพระเจ้าที่จะขึ้นมาช่วยเราและ เมื่อเรากระทำตามนะสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้เห็นจากพระวจนะของพระเจ้า เราแสดงความไว้วางใจนะคะความสงบของเราหมายถึงเราไว้วางใจในพระเจ้านะคะเราไม่โวยวายเรารู้ว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่งของเรานะคะเพราะฉะนั้น กำลังที่แท้จริงในการที่จะต่อสู้ทุกปัญหาคือความสงบความนิ่งแล้วก็การที่เราไว้วางใจพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับพระพรจากช่องแบ่งปันพระวจนะพระเจ้าของเรานะคะถ้าพี่น้องได้รับพระพรหรือตรงกับพี่น้องขอพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมของเราในการที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าออกมาเพิ่มขึ้นนะคะขออวยพรพี่น้องทุกคนที่พระวจนะของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องและจะไม่มีใครเลยที่จะขาดพระพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ